ไปพี่ลูก ให้พี่เองเลยเนาะ ให้เพิ่นเด้อให้พี่บ่าวเด้อ พี่บ่าวเอาไว้เด้อ
ของเย็นของดื่มบ่
ของดื่มชูกำลัง
โอเคโอเคโอ้ยแต่ขอบคุณหลายขอบคุณหลายนะ
เลย
แต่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 
<laughs>
ได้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 ตัวได้ตัวได้
เลย
โอ้อิ่มร้อยห้าสิบกันแล้ว ของโปรดได้แล้วน่ะ
<laughs> ไปลูกไป ให้พี่บ่าวไว้เด้อ
อ๋อมีแต่เบบี้ฮีโร่อีกเนาะไม่ครบ
อืมเอาไว้นี่เลยเนาะเข่าเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีบอล
ครบหมดเลย โดยโดยโดยเดี๋ยวเอาไว้นี่แหละ
อ่าเอาไว้เนาะโกดังบ่มีหรือว่าบอลเก็บเข่ายังบ่มีสถานที่ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยก็เลย เอาไว้บอลเฮือนมาบุญก่อน พักก่อนได้ก็เลยขึ้นมา
เป็นห้าสิบสองพัน
อืม ห้าสิบสองพันเนาะ
โดย
อ่าบ๊ายบาย
กิโลเป็นสิบอัน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เนาะไปก่อนเด้อ บ๊ายบายเนาะ โอ้ไปไปขอห่มก่อนลูก อืม เป็นไงดีป่ะนี่ คิดว่าไปหอดใช้หอดยาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาข้างยางอยู่ ข้างทางป่ะนี่ อ่าโทษพี่น้องเอ้ย เอากราบทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาหลังจากซักผ้าซักแพรซักเครื่องซักของให้
สบายดีเด้อ
โดยให้ทั้งน้อง
อ๋อคือรถลุงจันทร์แท้นี่
ฮะ
คือรถลุงจันทร์แท้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็ดแปดเจ็ดแปดกับรถลุงจันทร์และ อ่าจำปาสักกคนี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทางออกบ้าน เห็นเห็นเจ้าของเห็นแตลอดพี่น้องเอ้ยพอดีทางบาบุญเนาะ ว่าสิมาซื้อเครื่องซื้อเนื้อเย็นๆเนาะซื้อดิโด อยู่ห้านน้องบิวลี่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางห้านของเบาเตียงเพิ่นนี่แหละเพราะว่าทางห้านแม่น้องเซอร์น่ะเพิ่นดิโดบ่มีเนาะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยขึ้นมาซื้ออยู่ทาง หาเฮือนน้องบิวลี่ มามาเห็นทั้งรถ ลูกจันเพิ่นพี่น้องเอ้ย จอดข้างทางนี่ คิดว่าไปหอดไซหอดยาแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะพี่ โอ้ยมาเลย แนมหาเจ้าของเพนพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ไปไปขอห่มก่อนลูก อืม เป็นไงดีป่ะนี่ คิดว่าไปหอดใช้หอดยาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บักข้าอ่างยางอยู่ข้างทางบัดนี้ โอ้ยเนาะ
ออกไปตามรถเพิ่น
ออกไปตามรถ
ไปใช้มาใช้นี่
โดยสบายดีว่าสิมาซื้อแนวเย็นอยู่ห้านน้องบิวลี่เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย้
ไปสบายดี โอ
มาเห็นรถห่วยรถลุงจันทร์แท้ว่าซะ
โดย
โอ้ยเนาะมันเป็นจังได
รับ
ดับเลยบ่
รับปึ๊บไปเลย
ห่วยบ่แม่นน้ำมันเบิดบ่
บ่เนาะบ่แม่นดอกน้ำมัน
บ่แม่นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่ รถถีบก็ยังอยู่ข้างย่างอยู่ ผู้ท้าเอากระทาอยู่แล้วนี่เนาะ
แม่น
โอ้ยเพิ่น
ไปนำเพิ่นรถเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่
เพิ่นสิมาแล้วบ่
กำลังกำลัง
รถลากบ่เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย
รถลาก ลากมานั่นพี่น้อง
เอาเอาเอาซะ โอ้พอดีขึ้นมาซื้อแนวเย็นๆซื้อดิโดไปให้ทั้งพ่อแขกแล้วก็คนเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มากับมันก็ใกล้กันจากเฮือนบ่เตียงนี่พี่น้องอยู่นี่เนาะ ห่วยว่าไปไสไปยานะอยู่นี่บ่ซะพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดยโดยเอาซะ <laughs> โอ้ แต่โดนแล้วบ่นี่นะ
ออกมาเพิ่นแล้วออกมาแล้วก็ไปยืมรถเอ่อ
อืม
ประตูเพิ่น
โดย
เอ่อประตู พอว่าเตียงเพิ่นออกไป ตามรถทางว่ะ
ใครอยู่เนาะ มันบ่ได้ไกลพี่น้องบอกกันมือ มือขึ้นก่อนนั้นก็เบาเตียงเนาะ
เออ
ระวังได้ในการเดินทางพี่น้องเอ้ย แค่นี้แต่ว่าอยู่ทางออกบ้านนี่ไกลเฮือนเบาเตียงนี้
แม่น
ถ้าไปอยู่
เกี่ยวกับตัวนี้เนาะ
หม้อไฟบ่
เกี่ยวกับหมอไผ่นี่
อืมสตาร์ทแตกๆบ่ได้เลยบ่
แม่นมันแต่แท้จังซี่เนาะบ่ขึ้นเลย
โอ้
เดี๋ยว
บ่หม้อไฟ
เวินมาแล้วบ่หันพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยอ่าโดยโดยพี่น้องเนาะ
เบิ่งเด้อ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ก่อน อืม โอ้
หายพยางเลย
ได้หลายเด้อ
หม้อไฟบ่จักเนาะบางนั่นนี่
เกี่ยวกับหมอไผ่หรือว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลย
เป็นไงอ้ายเป็นหม้อไฟบ่
มันจะเอาไปกวดเบิ่งอยู่ห้านบ่
ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน
เข้าโรงพยาบาลด่วนบาดนี้โอ
ฉุกเฉินเลย้
ย
เฮ็ดที่ไหนอันนี้เนาะ เอาอันเอานี่ลงก่อนเนาะ
โทรหาไผก็บ่ได้แล้วทีมงานอยู่มุกดาหารบ่แหละ
ทีมงาน อยู่มุกดาหารหมดผู้คนเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
ว้าคืออะไรแค่ย่อยเมื่อกี้นี่
<laughs>
อาไปก็ไปให้กำลังใจน้องพาเพิ่นแล้ว อยู่มุกดาหารผู้
เลย โอ้ย
เออก็เลยยืมรถตู้พ่อเพิ่น
เลย
ออกไปนำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าทางห้านเพิ่นนี่แหละว่าซั่น
เลย
อ๋อโธ่ ได้ออกอยู่บ่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> แดด แดดเที่ยงกลางกลางเว้นเลยพี่น้องเอ้ยระวังรถด้วยลูก
ยับเด้อรถเด้อรถเด้อ ก่อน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  ครับเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย <laughs> อ่า
ขอบใจทั้งบุญหลายพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางรถเพิ่นมาเอา
อ่าโทษพี่น้องถึงขับลากเลยบาทนี่ โอ้ยดีแน่แต่ว่าอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นบอลอื่นบอลไกลเนี่ยโอ้ยจักสิโทรหาไผทีมงานก็บ่อยู่
เนาะ อ่าเป็นอยู่ข้างนอกข้างยังนั้น
โอ้ เซ็ตเซ็ตเซ็ตห่วย
แม่นยำขนาดพี่น้องเลยเป็นเนาะ
โอ้ชำนาญ
มืออาชีพนี่
ชำนาญอะไรนี่ภรรยามันทูแท้เมื่อกี้นี่
เนาะ <laughs> เออเสียบเข้าไปแบบพอดีพอดีเลย เออ
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ร้อยพี่น้องเลย
เอาลูก
เข้าโรงพยาบาลด่วน
รถลุงปันเพซ้ำบ่ บ่ได้ไปทางไหนเลยบ่นี่เนาะ โอ้ย น้องนิวก็มาซื้อเครื่องว่าจะไปซื้อ อ่าดีโดแต่ว่าเฮือน ปาเช่บ่มีเฮือนน้องตาดำบ่มีอะไรมานี่บาทนี่มาเห็นมาเห็นรถลุงจันทร์เลยบ่ลูก โอ้ยฮ้อนบ่ลูกบ่ อยู่ ฮ้อนแดดซ้ำเนาะลูกเนาะแดดเที่ยงวันเที่ยงเพลเลยพี่น้องเอ้ย อ่า เรียบร้อยเลย โอ้ เรียบร้อยรถลุงจันทร์ถึงยกเลยลูก เอ้ย ร้านก็มานั่งเฝ้าละร้านกับพี่น้องเอ้ย เห็นรถลุงไปบ่ได้ ทางทาง ยังลากรถมาแล้วลูก โดยโดยอ่า อยู่เซนูเนี่ยว่าย
แม่นเลย
เออ
อยู่ทางไปห้องหมอเมือง
อ๋อทางไปห้องหมอเนาะ ไปเบิ่งอาการอยู่ห้านพอแล้วเนาะ โดยโดย อ่าเป็นยังไง คิดว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้วเพิ่นว่าจะไปบ้านสร้างเอเหมือนเนาะ เห็นโทรนัดมาก็สร้างเอของเช้านี่ คือว่าคือพาคือพังนี่แหละสร้างเอเพิ่นกะ โดยโดย ได้บาทนี่เพื่อแต่ <laughs> เอ้ยไปเช็คเบิ่งอาการอีก เจ้าสังเกตติดเบิ่งมันจะเป็นย้อนหยังไง
เรื่องนี้นั่นเป็นน้ำหมอไผ่
ไหนเป็นน้ำหมอไผ่เนาะ โอ้โดยโดยโดย เอาซะเนาะ อ่า เจ็คสโมเล่
เดี๋ยว
บ่ตาย <laughs> เออถึงมือหมอมือแพทย์แล้วบาดนี้รถลุงจันทร์เพิ่นนั่งไง อ้าว โอเค ดีแต่ว่าบ่แม่นสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องแต่เป็นมื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่ว่า อ่า ไปซื้อเครื่องซื้อของมากะเกียม อ่าผูกคอต่อแขนหลานในมื้ออื่นนี่เนาะ ลูกชายของมาบุญพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นมื้ออื่นนี่ตายมื้ออื่นนี่ บ่ทันเลยเนาะ พอกาเกียมในมื้ออื่นนี่ทำ อ่าหาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ตลาดตะลี แต่เนี่ยแต่เป็นมื้อนี้ มื้อนี้น่ะแป้งแล้วไว้ใครอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยพอได้ เอาใส่รถใส่ราง ซื้อเครื่องซื้อของอยู่ตลาดตะลี
ถูกได้
หาอาหารการกินเพื่อมาหาแขกหาคนพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ระบบมันคักขนาดเนาะ ใส่มาลากรถโดยเฉพาะเลยนี่ เออ <laughs> ไหนลูก <laughs> งงบ่ น้องนิว งงได้บ่ <laughs> ใช้หมวกที่ลูกใส่กุ๊บไปมันห่อนหัวนี่หูหัวจะห่อนมาเลย อืม บายผู้ทางลุงจันทร์ไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> อย่าลืมไปเหยียบเบรกเด้อ เหยียบเบรกลากล้อได้พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ถือลากจนได้ รถลุงจันทร์น้องนิวเนาะ ไปสายลูกไป ไปหาซื้อเนื้อเย็นเมื่อให้ พอแขกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อน
ดุดดุงถูกย่อ
โดยรถลุงถูกย่อบ่ เฮ้ยเนาะ ว่าซั่นบ่มาขึ้นมาซื้อเครื่องอยู่ห้านเมลลี่นี่บ่ฮู้ซ้ำเพิ่นก็บ่ได้ส่งบอกส่งหยังเนาะลุงจันทร์ก็ได้ อ่า คือว่าได้ส่งบอกก็ซอยหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใครแน่เพิ่นอ่าไกลเฮือนน้องบิวลี่เนาะไปยืมรถน้องบิวลี่ อ่าไปซื้อเออบ่แม่นไปอันน่ะ เอิ้นสร้างอยู่เซโนมาแกเอาพี่น้องเอ้ย อ้าวไปซะเฮาก็เมื่อลงเนาะ โดย อ่าตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องบิวลี่อ่าเต้นดังๆพี่น้องเอ้ยโอ้ ว่า อ่า
ถามว่า
ไอ้นิวมาแต่เบิ่งรถลุงจันทร์ นั่นเราไปหอดสิได้พี่น้องเอ้ยใต้กลางทางก่อน โอ้ยเนาะดีแต่ท่านละวิทย์บ้าน
อ่า
แต่ว่าวิทย์บ้านไปอยู่บ้านอื่นพอแห้ง ทีมงานกับข้ามไปฟังไทยบ่แหละ <laughs> โทรหาไผก็บ่ได้ แม่น โอ้ยพอดี อ่า มาซื้อนี่นะพี่น้องเอ้ยเราจะมาซื้อเนี่ยเย็นไปให้ทั้ง สาวพ่อเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ เนาะดีโดกดีโดมีอยู่บ่ ดีโดแช่เย็นพี่น้องเอ้ย หามาพอดีก็เห็นรถลุงจันทร์มันจอดข้างย่างอยู่ ไปเบิ่งกับแม่รถลุงจันทร์หรือว่าแม่รถไผพี่น้องเอ้ย อ่ารถ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อเนาะ อ่าทั้งแม่น้องบิวลี่พี่น้องเอ้ยกำลังอนามัยทำ ทำความสะอาดใหม่บ่
ยังใหม่มันหลายเลยหลายแค่หลายมาก
อืม โดย
ยัง
<laughs> ทั้งพ่อเพิ่นไปพุ่นแล้วเนาะมุกดาหารพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ยไปพุ่นได้เศร้านี่
อืมเพิ่นพากันไป หาพาน้องพาไปต่อยาอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย อ่าไปเบิดเลยทั้งทีมงานเฮา อ่าส่วนบุญก็บ่ได้ไป ค่า เบิ่งลูกก่อนช่วงนี้
เป็นยังไงเนาะหายบ่ลูกหน่อยเพิ่น
บ่ช่วงนี้บ่ได้ให้บ่คือมื้อแรก
มือแรกหายบ่
มื้อแรกนี่โอ้ยจะมื้อนอนมันคืน ว่าไงสองคืนเลยมือมือเพิ่นคลอดแล้วก็ไปนอนแล้วก็มื้อที่สองก็ลูกบ่นอนบ่นอนอีกมีแต่ให้ ดีโดบ่ลูกเอาตัวได้ลูกให้พ่อลูกให้พ่อแขกเลือกเอาไหม ตัวเย็นๆบ่ อ่าขายก่อนได้ได้นี่
สองพัน
สองพันเอาจากอันลูก มีจักคนเกาะ
มีสี่คน
มีสี่คนเออเพื่อไว้เอาสิบอันก็ได้ลูกสิบอันเนาะ อ่า ไปไปซื้อแม่นฮานแม่น้องเซอร์เพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ยก็เลยแล่นขึ้นมาเทิงพี่
ติด ติดหลายฮะหลายมือเนาะไปเผาน้องน้อยเพิ่น
แม่น มาก็มาจะเอะรถลุงจันทร์เพพอดี
ก็เลยสี่
<laughs> โอ้ยเนาะจักสิแม่นเป็นน้ำหยังพี่น้องถือลากไปโรงหมอแล้วรถก็ได้ อ่า โอ้น้องมิลลี่ก็เล่นน้ำประตูอยู่ เออถมถมหน้าบ้านบ่
โอ้ย
อ่า มันสูงขึ้นสม่ำเสมอกันเนาะ อ่า เอายังอีกลูก เอายังอีกสปอนเซอร์บ่เอ็มร้อยบ่ เอาเอ็มร้อยสี่ขวดกันเนาะ เอ็มร้อยสี่ขวดน้ำ อากาศร้อนช่วงนี้ก็กินเย็นๆแค่นี้ ส่วนคนเนี่ยไปลงเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยมีพ่อเฒ่า <laughs> หาซื้อเย็นๆไป เพิ่นก่อนเพราะเพิ่นบ่ให้ <laughs>
ไปนี่โรงเรียนมานาง
เอ่อเพิ่นลงไปแล้วเช้านี้ขึ้นมาเพราะว่าครูไปลงเนาะพักบ่จั่งใดก็เลยขึ้นมา
เป็นหาสิบสองพัน
อืม ห้าสิบสองพันเนาะ
โดย
อ่า
วีโดเป็นสิบอัน
เอาลูกเออห้าสิบพัน ห้าสิบสองเอาสองพันลูก เอาสองพันนั่น อ่า
โดย
เอาน้ำก้อนนี่ก็ได้อีกสองถุงถุงเท่าไหร่ขาย
เป็นหาพัน
เอาถุงหนึ่งก็ได้ เลยเอาไปใช้กระตารถก็ได้ลูก โอเค ห้าพันกีบ เป็นในช่วงนี้ขายดีอยู่บ่
กะพอได้อยู่
อ่าช่วงรายเดือนนี้ยามนี่ขายเป็นพวกแช่เย็นน้ำแข็ง
โดยน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งพวกดิโลขายดี
พวกเป็นน้ำอ่าแช่พวกตู้เย็นนี่พี่น้องจะขายดีช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นไอ้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยามนี่เนาะ
เป๊ปซี่แมน ขายดี โดย
เอ
ตอนนี้
<laughs> อ่ะ โอเคขอบใจเด้อ
เลยเกี่ยวข่าวแล้วว่าสบายดีเด้อ
<laughs> เกี่ยวแล้วเกี่ยวเมื่อวานนี่
โดยอากาศแหกได้บ่
โดย แหกเลย
อันนี้โจ้แล้วเขามันบนเขาเรืองเนาะ
<laughs> อ๋อ อ๋อเบิดเขาเรื่องอะเนาะ
ปั่นเรียบร้อย
อืมเดี๋ยวจะสอบแหละปันนะ
ไปหกสิบ
โอ้ปันกันดีกว่าเนี่ยเนาะ
อีกกี่คำไม่บ่
<laughs> กินข้าวใหม่อ่ะเอาหยอกเซลเป็นนางเอ้ยนั่งกับทั้งนั้นกับเกี่ยวแล้วเนาะทางอยู่หน้ามาบนกับเกี่ยว
เลย เลยแม่น้องเชออยู่พูดว่าแม่น้องเชอ
แม่น้องเซอร์มันขึ้นมาเฮือนแล้ว แต่มันก็ไปนอนทุกคืนอยู่หน้าแหละ
เลย
สี่คืนหาคืนมาแรงโดยไปเฝ้ากันเนาะ
เป่าร้านน้อยเนาะ
<laughs> ไปก่อน
เลยสบายด
โดยสบายีดีพี่น้องเอ้ย <laughs> บายบาย
บายจิ๊บจิ๊บ
บายบายจุ๊บจุ๊บ เนาะไปก่อนเด้อ โอ้ บายบาย <laughs> โอ้ไปแต่ช้างเนาะไวลี่พี่น้องเอ้ย อ่า ไปไปเอา อ่าเครื่องดื่มเนาะเสริม กำลัง เมื่อส่งทาง ประตูก่อนพี่น้องเอ้ย เลย ปึ๊บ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 โอ้ตัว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 
ตกไหม
ไปพี่น้องไปพบพ่อกันอยู่นะพอเด้อไปพี่น้องไอ้ตัดภาพมาบัดนี้กา มาฮอด ให้ฮอดหน้าคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องนิว หิวไปสัง
ยังดีโล รักน้ำเย็นเย็น
อุ้ย เอาไปให้ไผ
เอาให้คนงาน
<laughs> เลยเอา กำลังเอาน้ำ อ่าสู้กำลัง พี่น้องเอ้ย ให้ อ่าผู้ที่เพิ่นมาซอย เกี่ยวข้าวน้ำปลาแขกอะไรเนาะแล้วก็ น้ำก้อน เย็นๆแช่น้ำจะได้มีแห้ง เออน้ำน้องนิ้วกับเป็นเอ็มร้อย กับดีโดพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังช่วงนี้เพิ่นยังพักเที่ยงอยู่ แต่พอเที่ยงอะตอนนี้ครับเพิ่นยังมือจะลงมาตอนนี้กะ บ่ายโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำให้พอแขกก่อน ไปกับโอ้ก็เลยโทรถามทางลุงจันทร์ก่อนพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วบ่ปานนี้เนาะลุงเนาะ อืม ข้าวทอนเขาก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย หอมกินข้าวห้อยๆอยู่เนาะ อ่า คักหลายคักหลาย ปึ๊บ ใครบ่ได้ชับมานี่ <laughs> โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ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 
ของเย็นเย็นไม่เลย น้ำเย็นเย็นไม่เลย
อืมบ่อยู่จักห้องต้องลูก
น้ำเย็นไม่เลยได้เลย ได้เลย
น้ำเย็นๆมาแล้ว
น้ำเย็นมาแล้ว
ถูยางครับพ่อลูก น้ำนี่
ขายพัดกูด
คุณทั้งลูกไปทางไหน น้ำเย็นๆมาแล้ว
น้ำเย็นเย็นมาแล้วมาขายน้ำเย็นเย็นให้แล้ว
น้ำเย็นเนอะไอ้รับน้ำเย็นได้หมดเลยนะ ปวด
เออ
เอาไหมไหม โอ้ยอยู่นั่น เอาไหมเอาไหมปวดนี่ เอาได้ตัวนะ
โอ้
โอ้ของเย็นๆก็มีด้วย
กำลังเสียว เสียวหน้าเสียวเข่าอยู่นี่บ่
แม่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาไว้ดีก่อน
เข่าไว้นี่เนาะ
เนียน
อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไป
อ่า
เราถิ่มที่ว่าว่าเราว่าเราผูกเราถิ่มก็เนาะ
เลย
มาถึงแล้ว
มีลูกเอาไหมให้เพิ่นพี่ลูก ให้พี่เองเลยเนาะ ให้เพิ่นเด้อให้พี่บ่าวเด้อ พี่บ่าวเอาไว้เด้อ
ของเย็นของดื่มบ่
ของเดิมสู้กำลัง
โอเคโอเคโอ้ยแต่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายนะ
เลย
แต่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 
<laughs>
ได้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 โทษได้โทษได้
ของมัก
เลย
โอ้อิ่มร้อยห้าสิบกันแล้ว ของโปรดได้แล้วน่ะ
<laughs> ไปลูกไป หาพี่บ่าวไว้เด้อ
อ๋อมีแต่ดินอยู่เราอีกเนาะไม่ครบ
อืมเอาไว้นี่เลยเนาะเข่าเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีบอล
ครบเลย โดยโดยโดยเดี๋ยวไว้นี่แหละ
อ่าเอาไว้เนาะโกดังบ่มีคือว่าบอลเก็บเข่ายังบ่มีสถานที่ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยก็เลย เอาไว้บอลเฮือนบาบุญก่อน นี่เนาะ ใช่นี่เต็มนี่ห้วย
เอาขอบคุณใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
เลย กระติกกระติกน้ำอยู่ใช่จ้ะ
เฮ้ย
ติ๊กน้ำอยู่พุ่นบ่
จุนย่ำอยู่พุ่น
ใส่น้ำก้อนไว้ให้ก็ได้ซะเด้อ
โดยโดยโดยเออขอบคุณใจหลายๆ
อืมโดยโดยเอาลูกไป
เพราะว่าจะเร่งเร่งเร่งยันผลมันไล่งูนึงอีกนะ
แมนแมน เอาบ่ส่งดอกไปแหละพ้นกับผู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิเอาเข้าไว้นี่ ไว้บอนหน้าเฮือนบาบุญ เอาเขาเอาน้ำก้อน เอาน้ำก้อนมาแช่น้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ได้กินเย็น เบิดแล้วบ่ทิ้งน้ำ โอ้พอดีเบิดเนาะ ใส่ไว้นี่เลย ตู้เย็นธรรมชาติ โอ้ย เคะๆบ้างเนาะ ตู้เย็นธรรมชาติพี่น้อง อยู่ไฮอยู่นะ อยู่ ใต้ห่มขามโอ้เย็นคักเอ้า มีใบมะขามอ่อนเนาะยามนี่เนาะ
เออ
ปกติมันต้องยามเดือนห้าเดือนหกเลยเนาะ
นั่นแหละ
เออ
โลกนะนี่เป็นเรื่องเราเรา
เนาะใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาลูก เย็นอยู่นี่เนาะ
เนี่ยหูอูที่หนู
ผู้อูผู้เปนอนอยู่นี่คักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สถานที่ได้อยู่โฮมดี
รักจับก็ได้
โดยโดย เอาสาพี่น้องเอ้ยกะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กะ ว่าจะไปซื้อ น้ำเย็นๆอะไรพี่น้องพอดีไปพ่อลุงจันทร์พอดี รถมันเพ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยจังหน่อยจะโทรถามเพิ่นก่อนว่า หอดห่านหอดยังแล้วบ่ได้แล้วบ่พี่น้องเอ้ย เป็นห่วงคนอยู่เนาะยันแปลงบ่ได้ ครับถึงมือซาหอดห่านเพิ่นก็สิสิบ่ยากดอกเนาะพี่น้องเอ้ย โดย ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสู่คน อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในและต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็เข้ามารับชมช่องของบ่าวบุญสาละวันตั้งต้นจนจบเนาะ โดยบ่ข้ามโฆษณา และกำลังใจดีๆที่ว่าล้นหลาม เนาะคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์พี่น้องเอ้ยให้กำลังใจ ในครอบครัวของบ่าวบุญสาละวันเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆบ่ทุกสุขคน จงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อร่ำรวยร่ำรวยเมื่อหน้าเมื่อในพี่น้องเอ้ย นอนรับให้ได้เงินหมื่นพี่น้องนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบมือมาให้ได้แก้วมือนี้โชคเนาะ โรคให้อย่าไม่อย่ามาใกล้จังไรอย่ามาผ่านพี่น้องเอ้ย จงอยู่ดีมีแห้งบ่ทุกทาน สำหรับคลิปนี้สองพ่อลูกลาก่อน พอกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายด
สีบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ไปก่อนพี่น้อง